พี่เพอยู่ไหน
บรรยากาศในเมืองศีขรภูมิเพื่อน ฝนตกหนักมากเลยเมื่อกี้เพิ่งหยุดตกเนาะ นี่ ฝนเพิ่งหยุดก็เลย เพิ่งได้ไลฟ์สดเนาะ อีกรอบหนึ่ง เมื่อกี้ฝนก็ตกหนัก ไม่กล้าไลฟ์สดเลยไม่กล้าเปิดโทรศัพท์เนาะ ระวังหมาด้วยข้างหลังมีหมาเยอะมากเลย หลายตัวเลย เอา เอากิ่งไม้ไปไหน
Hey.
ตอนนี้อยู่ในเมืองศีขรภูมิเพื่อนอยู่ตรงฝั่งข้างหน้าสถานีรถไฟนั่นนี่ อยู่หน้าสถานีรถไฟ เดินไปนิดหนึ่ง เดินไปนิดหนึ่งจะถึงตลาดสดเพื่อน ฝนเพิ่งหยุดตกเนาะเมื่อกี้ตกหนักมากเลย ตกหนักสุดๆเลยวันนี้ แต่เมฆยังดำอยู่เนาะ เมฆยังดำอยู่ไม่รู้จะตกอีกหรือเปล่าเนาะ อันนี้รถตู้สุรินทร์ศรีสะเกษ จอดที่ ตลาดสุตลาดเอ ศรีขอรภูมิเนาะ รถตู้สุรินทร์ศรีสะเกษก็จะแวะเข้า ในอำเภอศรีขอรภูมิก่อนแล้วก็ไป จอดที่บกสสุรินทร์เนาะ ไปต่อแล้วออกแล้ว ก็จะเข้าบกสสุรินทร์เนาะ อันนี้อยู่ที่บกไอ้นี้ อยู่ที่ อำเภอศรีขอรภูมิเนาะ จอดตรงตลาดศรีขอรภูมิ ทำไมเลี้ยงหมาเยอะจัง <laughs> ฝั่งนี้ก็มีตัวหนึ่ง <laughs> โอ้รถสุรินทร์ศรีขอรภูมิใช่ แวะอยู่แวะที่ตลาดศรีขอรภูมิแล้วนี่ รถสองแถว ลงแล้วนี่ ถ้าจะกลับสุรินทร์ก็นั่งรถนี้ไปเนาะ แต่เราไม่ได้อยู่ในตัวเมืองต้น รถไปอีกเส้นหนึ่งเราอยู่นอกเมืองก็เลยไปไม่ได้เนาะ คิวรถก็จะอยู่ที่ ตลาดสุรินทร์เนาะคิวรถอันนี้ก็ จอดที่ตลาดศรีขอรภูมิ จอดส่งผู้โดยสารที่ตลาดศรีขอรภูมิแต่ก็ จะเข้าคิวที่ จะไปจอด ที่ตรง โรงพยาบาลศรีขอเนาะ จะเข้าคิวที่โรงพยาบาลศรีขอ สุดสายที่โรงพยาบาลศรีขอ ก็ จะไป ทางตลาดสดสุรินทร์เนาะ จากสุรินทร์มาสีขอก็สามสิบบาทเพื่อน ค่ารถสามสิบบาทเนาะ ถ้าไปถึงโรงพยาบาลสีขอก็ จากตลาดสุรินทร์มาถึงโรงพยาบาลศรีขอรภูมิ ก็ประมาณสามสิบห้าบาท ค่ารถสามสิบห้าบาท ไปแล้วไปทางนู้นอ้อมไปฝั่งนั้นนะ ถ้านั่งรถไฟก็จากสถานีรถไฟอำเภอศรีขอรภูมิไปทาง รถไฟสุรินทร์ก็ไปทางเมืองสุรินทร์ก็ประมาณค่ารถประมาณแปดบาทเนาะ ค่ารถแปดบาทถ้านั่งรถไฟ ถ้านั่งรถสองแถว จากศรีขอไปสุรินทร์ก็ สามสิบบาทรถสองแถว รถไฟก็แปดบาทเนาะ ก็ธรรมดาเด้อเพื่อนรถท้องถิ่นไม่ใช่รถเร็วไม่ใช่รถด่วนเนาะ แปดบาทรถ รถธรรมดาเนาะแปดบาท ถ้าไม่ทันรถเออธรรมดาก็ ค่ารถอาจจะเพิ่มขึ้นนิดนึง รถตู้มาแล้ว สุรินทร์ สุรินทร์ศรีขอรภูมิ ส่งผู้โดยสารเนาะ สุรินทร์ศรีขอรภูมิเพื่อนจอดที่บขส มาจากบขสสุรินทร์เนาะ เข้าตัวอำเภอศรีขอรภูมิ ไม่แน่ใจว่าค่ารถเท่าไหร่เนาะไม่เคยนั่งรถตู้มาเคยนั่งแต่สองแถว กับรถไฟ ไปที่บขสมาได้มัน ค่ารถปลา มันได้
ฮะ
ค่ารถจากบขสมานี่เท่าไหร่
บอกสองสามห้าจากจากโรงพยาบาลโรงพยาบาลสุรินทร์
สามสิบห้า ครับ
สามห้า
อ๋อ ไม่เคยนั่งเคยนั่งแต่เคยนั่งแต่สองแถว <laughs> ครับ จากโรงพยาบาลสุรินทร์มาถึงสีขอสามสิบห้าบาท รู้แล้วทีนี้รู้แล้ว ไม่รู้ต้องถาม <laughs> ครูสอนอย่างนั้น <laughs> ถ้าไม่รู้ต้องถาม ไม่ต้องกลัว รถ เอ จากบขสมา ถึงสุเอจากบขสสุรินทร์มาทางอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ ค่ารถประมาณสามสิบห้าบาทสูงสุดก็ประมาณสี่สิบบาทเพื่อนรถตู้เนาะ ค่ารถสองแถวก็สามสิบห้าบาท ถ้าถึงรถโรงพยาบาลศรีขอถ้าถึงแค่ ตลาดศรีขอก็สามสิบบาท ถ้าเพื่อนๆนั่งรถไฟก็รถธรรมดารถท้องถิ่นก็แปดบาท รถอื่นก็ไม่ค่อยไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่เคยนั่งอะ รถไหนที่เราไม่เคยนั่งเราก็ไม่บอกเนาะเราบอกไม่ถูก อันนี้รถสุรินทร์ศรีขอรภูมิกำลัง จอดรอผู้โดยสารอยู่ ก็จะกลับไปบขสคืนเนาะ กลับไปทางเมืองสุรินทร์คืน ถ้าเพื่อนๆ จะนั่งรถจากศรีขอไปสุรินทร์ก็เพื่อนๆมาตรง มาตรงอยู่หน้าสถานีรถไฟตรงนี้นี่ หน้าอนุสาวรีย์ตรงนี้นี่ ตรงสี่แยกตรงนี้ ก็จะมีรถขึ้นไปเนาะทางเมืองสุรินทร์ ทางรถโดยสารทางรถสองแถว ก็จะผ่านมาตรงนี้เนาะ สะดวกรถไฟก็นั่งรถไฟได้ นั่น ฟ้าครึ้มมันเปิ้ลฝนหยุดตกแล้วแต่ฟ้าครึ้มนี่เมฆดำอยู่ ไม่รู้จะตกอีกหรือเปล่านี่เหมือนจะตกอีก รถตู้กำลังจะออกเนาะ ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเนาะ